สวัสดีจ้า สวัสดีพบพ้อกันกับช่องต้าวลูกตาลค่ะ พี่น้องจ้า เอ่อ เช้ามื้อนี้เนาะหลังจากที่ คุยกันกับยายนุ่ยแล้วแล้วแล้วก็เมื่อบ้านแล้วล่ะยายนุ่ยเรากลับบ้านไปแล้วจ้ะพี่น้อง ก็พอดีกำลังเสียสมค่ะกำลังเสียสมหมูสมเนื้อ เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อนนั่น ผ่านไปผ่านมาอยากแวะเข้ามา อุดหนุนสมเนื้อสมหมูเนาะ พี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดเพื่อไว้ล่ะจ้ะเพราะว่าช่วงสงกรานต์อาจอาจจะบ่ได้เฮ็ด อาจจะเฮ็ดก่อนช่วงสงกรานต์นี่แหละ อันนี้อัน ก็เลยมานั่งเฮ็ด เช็ดใบตองฉีกใบตองอยู่กับยายแดงนี่ล่ะพี่น้องบัดนี้ก็เลย บอกกันเรื่องอัน เมื่อคืนนี่ล่ะที่ว่าอีหล่าเอาเงินไปป้อนใส่มือให้พ่อคำม่วนเนาะ นั่งเว้ากันพี่น้องเว้ากันแล้วก็ขนคิงลุก เว้ากันหลายๆเรื่องหลายๆราวเนาะกับยายแดงก็ได้ ดีใจค่ะพี่น้องจ๋าดีใจที่อัน เอฟ ซี เพิ่นนั่น เมตตาคำม่วนเนาะพี่น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เพิ่นให้มาน่ะมันบ่แม่นว่าสิหากันได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะทุกคนก็ดิ้นรนเพื่อเงินเพื่อทอง เพิ่นเจียดส่วน ใดส่วนหนึ่งออกมาให้เงินบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ยบ่ว่าห้าบ่ว่าสิบบาท บ่ว่าเท่าใดบ่ว่าเงินน้อยเงินมากก็มีค่าทางจิตใจเบิดพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณท่านหลายๆค่ะที่เมตตากับคำมอดเนาะไอ้คำม่วนเนาะค่ะ เว้าแล้วก็ขนลุกอีหลาแฮงเอาไปให้กับมือบัดทีเนี่ยพี่น้องเอ้ยแฮงรักแฮงศรัทธาเนาะพี่น้องเตเสื้อจังซั่นเด้ แฮงรักแฮงศรัทธา ในอันทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงใน อ่าอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ในบอสโจ สอนนุชเพิ่น เพิ่นปกปักรักษาเพิ่นอุ้มชู เอฟ ซี เพิ่นก็อุ้มชู ศิลปินในวงของเพิ่นทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดีทุกๆท่านเลยค่ะ เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่าน เอฟ ซี ของช่อง YouTube ทุกๆช่องคือกันพี่น้อง เพิ่น เพิ่นนำเสนอข่าวอัน ข่าวข่าวข่าวสารของคำม่วนเพิ่นนำเสนอเรื่องราวต่างๆของคำม่วนเนาะ ก็เฮ็ดให้คนได้ ได้กลับมาติดตามเราเพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะหลังจากที่เราห่างหายไปเงียบ เงียบไปเลยเนาะจ้ะช่วงนั้นเนาะ พอมาอยู่กับสาวน้อยปุ๊บเพิ่นก็ ช่อง YouTube ต่างๆก็ให้ให้ให้ความสนใจให้หยังเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เมตตาพร้อมบัดเนี่ย แรงฮักแรงศรัทธาในในทุกสิ่งทุกอย่างแหละจ้ะ ที่เพิ่นมอบให้น่ะ เพิ่นให้ เพิ่นให้ด้วยความฮักความเมตตาพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆค่ะ ขอให้ทุกๆท่านน่ะ ที่ เอ่อเมตตาคำม่วนเนาะค่ะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้าพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นกำลังใจด้านหน้าเวที กำลังใจด้านหลังเวที กำลังใจจากช่องต่างๆที่เขาไปเบิ่งคลิป เอ่อ ช่อง YouTube ของช่องต่างๆของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะล้วนแล้วแต่คือกำลังใจทั้งนั้นค่ะพี่น้องจ้า เพราะทุกคนน่ะที่เพิ่นเสียสละเวลาต่างๆเขามานั่งเบิ่งคลิปของ ช่องต่างๆเนาะ ช่องที่เพิ่นนำเสนอข่าวของคำม่วนน่ะ เพิ่นเสียสละเวลามานั่งเบิ่งนั่งหยัง คอมเมนต์พลังบวกให้กันตลอดให้กำลังใจกันตลอดพี่น้องนั่นคือสิ่งที่ สิ่งที่มีความสุข มีความสุขค่ะสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาแบบ ให้เรามีกำลังใจสู่งานต่อพร้อม แล้ววันนี้ ผู้ที่เพิ่นมีกำลังทรัพย์บ่ว่ามากหรือน้อยเพิ่นเพิ่นมอบให้คำคำม่วนค่ะ นั่นคือพลังนั่นคือพลังรักของเพิ่นพลังฮักของเพิ่น ที่เพิ่นมอบให้ค่ะ มีแต่คำขอบคุณนะคะพี่น้องที่สิให้อั่น ให้พี่น้องทุกคนที่ ที่เพิ่น เมตตาเนาะ ดีใจเด้พี่น้องดีใจแฮงยิ่งแต่อีหลาเอาไปใส่มือใส่หยังให้พ่อพร้อมมื้อวานเมื่อคืนเมื่อคืนน่ะที่เห็นคลิปของช่องต่างๆเพิ่นลงไว้เนาะจ้ะเข้าไปเบิ่ง ก็ดีใจได้อัน แถมได้รับคำอวยพรพร้อมเด้อัน เตยอยู่ทางนี้เตยก็ยกมือพร้อมพุ่นเด้พี่น้องยกมือจ้าถูเอาพร้อมเด้อีหลานอวยพรให้พ่อมอดว่าให้พ่อมอดเบิดหนี้เบิดสินไว้เด้อจ้าพะนาโอ้ยผู้อยู่ทางนี้เบิ่งแล้วก็สาธุเด้ออีหลาเอ้ยขอให้สมคำความอวยพรอีหลาเด้อซั่นดอก อยู่บ้านก็ได้พี่น้องว่าแต่เว้าฮอดอีหลายามใดก็กดชิงลูกยามนั้นแหมพี่น้อง เป็นคือกันบ่มีผู้ใดเป็นคือกันบ่ หรือว่าสิเป็นแต่เจ้าของติแม่นบ่น้อซั่นเด้ คนอื่นเป็นคือกันบ่พี่น้อง ว่าอ่อนกับยายแดงคือกันเว้าแล้วก็คนคิงลูกน้อยยายแดงหั่นดอก ยายแดงเราก็เบิ่งบ่เป็นดอกพี่น้องเราเบิ่งบ่เป็นดอก YouTube อีหยังน่ะเราเบิ่งโซเชียลบ่เป็นเราเฮ็ดบ่เป็น ได้แต่เว้าให้เราฟังเอาแล้วก็ขอบคุณมาขอบคุณพี่น้องคือกันว่าที่ ฮักและเมตตาคำม่วนค่ะยายแดงก็ได้ อัน น้ากับหลานนั่งเว้ากันเนาะพี่น้อง คุยกันเรื่องนี้ล่ะจะแม่นเพิ่นฮักจะแม่นเพิ่นแพง เราก็สิเฮ็ดเราก็สิสร้างผลงานออกมาให้เต็มที่แล้วพี่น้อง เราบอกไว้ก็ได้ สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เต็มที่ให้พี่น้องเขาได้รับชมอย่าง อย่างเต็มที่แล้วค่ะบทสุดความสามารถแล้วพุ่นละ ขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆท่านค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังช่องเต้าลูกตาลเนาะค่ะมันมันดีใจไหมพี่น้องมัน ไอ้เงินที่อีหล่าให้ขวัญถุงเงินพ่อคำม่วนไว้ตอนนั้นเตยก็บ่ทันได้ใช้เด้พี่น้องเตยก็ใส่กระเป๋าเงินเตยไว้จั่งซั้นล่ะบ่ใช้เลยบ่แตะเลยจ้ะ เมื่อคืนนี้ก็เอาออกมาเบิ่งอยู่ว่าอั่น ให้วิทย์หนี้วิทย์สินเด้อลูกเอ้ยซั่นดอกให้แม่วิทย์หนี้วิทย์สินคือจำคำอวยพรอีหล่าเด้อเนาะอัน อีหล่าอวยพรพ่อมอดจั่งใดแม่ก็สิรับเอาอยู่ทางบ้านดอกซั่นดอกพี่น้อง คันถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอ่ามันมีอยู่แล้วล่ะโอกาสเดี๋ยวรอเบิ่งว่ามื้อใด เล่นใกล้ๆพุ่นล่ะพี่น้องวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาเนาะยายแดง ยี่สิบสี่พฤษภาเนาะงานบุญบั้งไฟอ่ะมันอยู่ใกล้บ้านพุ่นล่ะพี่น้องเตยค่อยสิได้เข้าไปหาอีหล่าค่อยสิไปขอ พรนำอีหล่าพี่น้อง ขอพรนำอีหล่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆนั่นล่ะเนาะ เข้ามา ความฮักความศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะมัน มันนั่น มันเป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าของพร้อมเด้พี่น้อง คำว่าความฮักความศรัทธาน่ะ คือจังมันบอสโจแล้วว่าล่ะคิดดีคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมาแล้วว่า คิดเอาคำที่บอสโจเพิ่นสั่งเพิ่นสอนนั่นล่ะพี่น้องจ๋า อันใดบ่ดีคือไปที่เพิ่นส่งไปรษณีย์มาล่ะคือคือคือไปรษณีย์น่ะที่เราว่าสิ่งไหนไม่ดีเหมือนกับไปรษณีย์ที่เขาส่งมาแล้วเราไม่รับมันก็ตีกลับไปหาคนนั้นน่ะพี่น้องนั่นล่ะก็คิดเอาคำของอันบอสโจเพิ่นล่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้พี่น้องแห่ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหล่า เพิ่นแห่งให้ความฮักความเมตตานี่ โอ้ยจะแม่นเป็นบุญวาสนาหลายพี่น้องบ่ว่าอิหยังก็ซ้ำเด้พี่น้องคันถ้าเพิ่นหยิบยื่นไม้ตีให้เฮามาเนาะ เกรงใจพร้อมพู้นแหล้ว ทั้งดีใจทั้งเกรงใจเด้อพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆล่ะ มัน หาคำมาเปรียบเทียบบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นให้ด้วยจิตด้วยใจความฮักเพิ่นให้เฮา สิ่งตอบแทนที่สิให้เพิ่นได้ก็คือความดีล่ะพี่น้อง พี่มอดเลาก็สิสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีที่สุดในหน้าที่การงาน ให้พี่น้องได้ยิ้มได้หัวกันหน้าเวทีล่ะค่ะ บอกกล่าวบอกหยังตักเตือนกันได้เด้อพี่น้องเด้อบางสิ่งบางอย่างบ่ถือบ่ควร กับพี่คำม่วนก็ได้กับเตยคือกัน บอกกล่าวกันได้ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า เฮาเปิดรับเสมอเปิดรับกับ คำที่คนสิแนะนำให้เฮาพัฒนาตัวเองได้ขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆจั่งซี้จ้ะ บ่ว่าที่ว่าคำม่วนหรือว่าเตย บอกกล่าวได้ค่ะพี่น้องแนะนำมาได้ติติงมาได้ค่ะ พร้อมรับกับคำแนะนำเสมอจ้ะพร้อมปรับปรุงเจ้าของคนเฮาถ้าบ่มี ถ้าบ่มีคำว่าติบ่ติบ่เตือน ก็บ่พัฒนาเจ้าของเด้พี่น้อง สำหรับตลกของพี่มอดเนี่ยที่แล้วการแสดงด้านหน้าเวทีจั่งซี้จ้ะอันใดบ่เหมาะบ่ควร พี่น้องติเตือนแล้วเข้าไปได้เลยจ้ะ เราก็พร้อมที่สิพัฒนาหรือปรับปรุงเจ้าของแหล้วพี่น้อง สิ่งใดบ่ควรแล้วก็ปรับปรุงเนาะ อันนี้บ่เหมาะเด้ออันนี้เหมาะอันนี้อันนี้โอเคแล้วเด้อคำม่วนอันนี้บ่เหมาะสมเด้อคำม่วนทักท้วงกันเข้าไปได้เด้อพี่น้องนั่นล่ะคือสิ่งที่เราสิตอบแทนพี่น้องจาก จากอ่าจากการที่พี่น้องให้ความรักความเมตตาเรา แล้วก็สิทุ่มเทให้กับงานสิ่งที่ เป็นงานที่เราฮักคือคือว่าล่ะเนาะพี่น้อง เพิ่นสร้างมาเรามาทางนี้ คือหลายๆท่านเพิ่นว่าล่ะ เพิ่นสร้างเรามาทางด้านอ่าเป็นศิลปินศิลปะการร้องรำทำเพลง สร้างเสียงหัวเราะให้พี่ให้น้อง เราก็สิได้มาทางนี้ล่ะพี่น้อง เพราะความแฮงรักแฮงศรัทธาจากพี่น้องเด้อที่มอบให้เราค่ะ คลิปนี้ก็ อ่าก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็คือมามาขอบคุณแล้วก็มีความรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขนคิงลุก เมื่อคืนนี่ล่ะที่อีหลาเอาเงินไปมอบให้พ่อคำม่วนน่ะขนคิงลุกเจ้าของอยู่บ้านก็ยกมือถ่วมหัวเอาคำอวยพรของอีหลาคือกันจ้ะ <laughs> ก็คือความรู้สึกเขาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนถ้าถ้าถ้าได้รับการต้อนรับได้รับความฮักความแพงก็ ก็มีความสุขทั้งกายทั้งใจแล้วก็ผลการออกมาก็ดีพี่น้อง ขอบพระคุณค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน อ่า พบพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี น้องฮักแพง เอฟ ซี อีหลาปายแล้วก็ เอฟ ซี อ่า น้องปอมแปมน้องออมแอมน้องมานะ อ่า เอฟ ซี น้องสู่สายใยแล้วก็ เอฟ ซี ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานในวงค่ะแล้วก็ บ้านฮักทุกๆบ้านทั่วโลกเนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ขาดที่ลืมบ่ได้ก็ อ่า ผู้เพิ่นเปิดโอกาสมอบโอกาสให้ครอบครัวของคำม่วนค่ะ ขอบคุณบอสโจ อ่าซอโนดยาสุภาพและก็ป๋าอำนาจค่ะขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปพี่น้องค่ะขอบพระคุณ ช่อง YouTube ต่างๆเนาะค่ะพ่อยุทธแม่ติง น้องอังเปาบ้าวตุ้ยช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ช่องเสียบี้ช่องทุกๆช่องของที่ที่เอ่อของเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ ก้าวบ่ฮอดบ่ถึงค่ะทุกๆช่องคือกันค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า อ่าพ่อคำม่วนแล้วสิแวะมาหาลูกอยู่บ้านบ่เนาะพี่น้องแล้วสิแวะเข้าบ้านเฮาบ่พี่น้องเดี๋ยวอัปเดต อัน ให้ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ